ฟังด่วนคืบหน้าล่าสุด ธ.ก.ส.แจ้งข่าวดีเกษตรกรทั่วประเทศ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกับปุ้ยจ๋าอีกเช่นเคย ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะทุกคน วันนี้ทางช่องปุ้ยจ๋าก็มีความรักดีๆมาฝากนะคะ มีข่าวดีมาฝากนะคะ เดี๋ยวเราไปรับฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมมอบความรักให้ทางช่องปุ้ยจ๋าด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตใหม่ๆในครั้งต่อไปค่ะ ธ.ก.ส.ปลื้มเกษตรกรร่วมโครงการชำระดีมีคืนแล้วกว่า 1.39 ล้านราย เกือบเต็มวงเงิน 3,000 ล้านบาท แนะผู้มีสถานะหนี้ปกติเร่งชำระหนี้ภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อรับดอกเบี้ยคืน ก่อนยุติโครงการในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 ด้านลูกค้าที่มีสถานะหนี้ NPL หรือมีดอกเบี้ยค้างชำระเกินกว่า 15 เดือน เข้าโครงการได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 นายสุรชัยรัศมีรองผู้จัดการรักษาการแทนผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.ก็ได้เปิดเผยว่าตามที่ธ.ก.ส.ได้มีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรลูกค้าผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกรในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ผ่านโครงการชำระดีมีคืนวงเงินรวมไม่เกิน 3,000 ล้านบาทสำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะหนี้เป็นหนี้ปกติเพื่อลดภาระหนี้และโครงการลดภาระหนี้สำหรับลูกค้าที่มีสถานะหนี้เป็นหนี้ค้างชำระหรือสถานะหนี้ปกติที่มีดอกเบี้ยค้างชำระเกินกว่า 15 เดือนเพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่มีประวัติการชำระหนี้ดีรวมถึงช่วยลดความกังวลและสามารถมีเงินกลับคืนเข้าสู่กระเป๋าเพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นโดยเมื่อชำระหนี้จะได้รับคืนดอกเบี้ยตามประเภทของลูกค้าซึ่งเริ่มดำเนินโครงการมาตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา เนื่องจากขณะนี้มีเกษตรกรลูกค้าผู้ประกอบการและสถาบันเกษตรกร ให้ความสนใจชำระหนี้ตามโครงการชำระดีมีคืน ถึงณวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564 แล้วกว่า 1.39 ล้านราย ดอกเบี้ยรวมจำนวน 14,348 ล้านบาท โดยธกส.ได้คืนดอกเบี้ยให้ลูกค้าแล้วกว่า 2,363 ล้านบาท ทำให้วงเงินใกล้ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ 3,000 ล้านบาท ธกส.จึงแนะนำให้ลูกค้าสถานะปกติเร่งชำระหนี้ เพื่อรับสิทธิประโยชน์ตามโครงการภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 โดยธกส.จะปิดโครงการชำระดีมีคืนในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 อย่างไรก็ตามสำหรับลูกค้าที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการลดภาระหนี้ โดยมีสถานะหนี้ NPL หรือมีดอกเบี้ยค้างชำระเกินกว่า 15 เดือน ซึ่งมีหนี้คงเหลือณวันที่ 31 ตุลาคม 2563 ยังคงสามารถตรวจสอบสิทธิ์และชำระหนี้ตามโครงการได้จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 โดยธกส.จะนำดอกเบี้ยที่คืนให้มาลดภาระหนี้ด้วยการตัดชำระต้นเงิน และหลังจากตัดชำระหนี้แล้วมีเงินคงเหลือจะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรในวันถัดไป ซึ่งในกรณีลูกค้าเกษตรกรและบุคคลจะได้รับคืนดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตรา20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง และกรณีกลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์นิติบุคคล และกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง จะได้รับคืนดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตรา10%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง ไม่จำกัดวงเงินที่จะคืนและนี่นะคะก็เป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ก็ย้ำว่าภายในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดไป ปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ